สวัสดีค่ะ Lookwah ค่ะ วันนี้ Lookwah มาพร้อมกับไพ่สำรับ Summer Holiday นะคะ ก็รูปไพ่แบบน่ารักมากเลยดูสิพักผ่อนหย่อนใจเหมาะกับวันศุกร์สบายอารมณ์แบบนี้เนาะ เดี๋ยววันนี้ Lookwah คิดหัวข้อได้เมื่อสักครู่นี้ก็คือมันมีปิ๊งแวบ เด้งเข้ามาก็เลยแบบรู้เลยว่า เอ๊ะวันนี้เราจะทำหัวข้ออะไร หัวข้อวันนี้คือ จักรวาลจะบอกอะไรสำหรับผู้ที่เป็นเดอะแบก คนไหนที่คิดว่าตัวเองเป็นเดอะแบก ไม่ว่าจะแบกเรื่องอะไรอยู่ เป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นคนที่ดูแลครอบครัว เป็นหัวหน้างาน หรือแม้กระทั่งที่ไม่ใช่หัวหน้างาน แต่รู้สึกว่าทำไมเราต้องมารับบทเป็นเดอะแบกงานของโปรเจกต์นี้ เราต้องรู้สึกว่าเป็นแบบเดอะแบกทุกสิ่งทุกอย่างของคนในบ้าน เดอะแบกเรื่องเงิน เดอะแบกเรื่องงาน เดอะแบกเรื่องความรัก เอาเป็นว่าเดี๋ยวให้จักรวาลนะคะ เขาให้กำลังใจคนที่ไปคิดว่าตัวเองอะเป็นเดอะแบกดูเนาะ ให้กำลังใจยังไงนะ จักรวาลจะให้กำลังใจอะไรผู้ที่เป็นเดอะแบกนะคะ เดี๋ยวให้สำรับนี้มาบอกเล่าเรื่องราวนะคะ เดี๋ยว Lookwah ขออนุญาตสับไพ่ก่อนนะคะ โอเค ค่อยๆเนาะ วันนี้วันศุกร์อยากให้ทุกคนแบบว่ามีความสุขใจเย็นๆกันเนาะอะไรเงี้ยค่ะ เรามาให้กำลังใจเดอะแบกกันดีกว่า เพราะว่า หลายๆคนน่ะเขาอยู่ในสภาวะที่เขาแบบรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างในบ้าน เป็นเสาหลัก ทุกอย่างในบ้าน เพราะว่าเราเป็นคนเก่งทุกคน ถ้าเราแบกได้เนี่ยแสดงว่าเราเป็นคนเก่ง เรามีความสามารถเนาะ เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดขนาดนั้นว่าเฮ้ยเราต้อง ดูแลรับผิดชอบหมดเลยเหรอ เดี๋ยว Lookwah มาเล่าให้ฟังว่า มันจะมีวิธีการอะไรยังไงบ้างเนาะ แต่เดี๋ยวยังไงเราให้จักรวาลมาบอกเล่าเรื่องราวก่อนละกันนะคะ จักรวาลขาขออนุญาตเทวดานางฟ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่คุ้มครองพี่ๆเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ บอกเล่าเรื่องราวผ่านหน้าไพ่โดยให้ Lookwah นะคะ เป็นสื่อกลาง guideline นะคะ ว่าจะบอกเล่าเรื่องราว หรือจะให้กำลังใจอะไร กับผู้ที่เป็นเดอะแบกของบ้านผู้ที่มีความรับผิดชอบทุกสิ่งทุกอย่างใบนี้ออกมา โอเค Ace of Swords นะคะ Ace of Swords ก็คือหนึ่งดาบ โอเคหนึ่งดาบว่ายังไงหนึ่งดาบว่ายังไง เดี๋ยว Lookwah ขอไพ่ทั้งหมด3ใบ สามใบนะคะ ให้เขาบอกเล่าเรื่องราวมาเนาะ บอกเล่าเรื่องราวมาทั้งหมด3ใบ Ace of Swords มาใบแรกก็ เป็นจุดเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเลยนะคะ โอเคมาเดอะแบกเรามาดูกัน โอเค บอกเล่าเรื่องราวผ่านหน้าไพ่ค่ะ โอ้ High Priestess ค่ะ High Priestess High Priestess นะคะ ราชินีพระจันทร์ โอเค เดอะแบกของบ้านค่ะ ยังไงต่อน้อย น่าลึกลับ น่าหลงไหลเหรอ Knight of Cups จะมีคนมายื่นสิ่งดีๆให้นะเนี่ย Knight of Cups นะ โอเค ขอทั้งหมด3ใบเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาอธิบายถึงไพ่ใบแรกก่อนเลยนะคะ ก็คือ Eight of Swords นะคะ 1ดาบนะคะ ใบนี้มันเหมือนแบบเป็น สำหรับ เดอะแบก เดอะแบกในบ้านใช่ไหม จะบอกว่านี่คือดาบแห่งปัญญา คิดว่าหลายๆคนนะคะ ตื่นรู้ขึ้นแล้ว คำว่าตื่นรู้คืออะไร ตื่นรู้ไม่ใช่การตื่นนอนแล้วก็รู้ ตื่นรู้เนี่ยเราสามารถตื่นรู้ได้หลายครั้งเลยนะคะ มันก็คือการที่เราแบบว่า ได้รับมุมมองใหม่ๆ ได้รับความชัดเจนใหม่ๆ ได้รับความคิดใหม่ๆ ได้รับโอกาสอะไรใหม่ๆ ที่จะต้องทำด้วยตัวของคุณเอง เพราะคุณเป็นเดอะแบก การที่คุณเป็นเดอะแบกไม่ใช่โชคชะตาลงโทษนะ แต่เพราะว่าคุณเก่งเกินกว่าที่คุณคิด แล้วก็ ไม่มีใครรู้เลยว่าคุณผ่านอะไรมา หรือคุณรับผิดชอบอะไรขนาดนั้น ทีนี้ไม่ว่าจะเป็นมุมมองใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ ความสว่างไสวใหม่ๆ ที่ปรากฏขึ้นในชีวิตเดอะแบกที่มาดูคลิปนี้เนาะ เป็นเดอะแบกผู้มีปัญญา อย่างนี้ดีกว่า ลูกว่าให้คำจำกัดความแบบนี้ เป็นเดอะแบกที่ ทุกสิ่งทุกอย่างใหม่ๆที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณที่ทำให้คุณเห็นความกระจ่างแจ้งในชีวิตอะ จะนำคุณไปสู่ความประสบความสำเร็จ มีมงกุฎอยู่บนเหนือดาบตรงนั้นเลยอะค่ะ เป็นแบบว่าช่อมะกอกเลยอะ คือชัยชนะหรือความสำเร็จจากสิ่งที่คุณแบบ ตื่นรู้ขึ้นมา สิ่งที่มันเป็นความชัดเจนใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆ ความคิดใหม่ๆ การริเริ่มอะไรใหม่ๆก็ได้นะคะ ตรงนี้ ไพ่ใบที่2นะคะ ก็คือราชินีพระจันทร์นะคะ High Priestess นะคะ จักรวาลจะบอกว่าคุณเป็นคนที่เก็บงำความลึกลับของคุณอะ ความลับ ความรู้สึกของคุณอยู่ในใจลึกๆโดยที่คุณไม่บอกใครเลย เพราะว่าการที่คุณเป็นเดอะแบก บางครั้งคุณก็เลือกที่จะแบกแม้กระทั่งความรู้สึกของคุณเอง คือบางครั้งอะนะคะ ไพ่ใบเนี้ยจะบอกว่าบางครั้งคุณอาจจะต้องใช้เซนส์สัญชาตญาณของตนเองอะ กลับมาอยู่นิ่งกับตนเอง คุณ แบกความรู้สึกของทั้งตัวเองแล้วก็ความรู้สึกแล้วก็พลังของคนอื่นที่คุณเข้าไปพบหา เยอะมากจนเกินไป บางครั้งมันดูแบบกลายเป็นเรื่องที่คุณไม่จำเป็นที่จะต้องนำมาหาตัวเองอะ คุณก็นำมาหาตัวเอง คุณคิดอย่างนี้นะ เอาตรงๆเลย ถ้าสมมุติว่ามีคนมาปรึกษา เรื่องใดๆกับคุณก็แล้วแต่ แล้วเรื่องนั้นๆเป็นเรื่องปัญหา เรื่องความทุกข์ความเศร้าความโศกอะ คุณจะต้องใช้เซนส์สัญชาตญาณนะ เริ่มแบ่งแล้วนะว่าคุณควรจะเอาพลังที่ดีของคุณนะลงไปกับตรงนี้มากน้อยแค่ไหน หรือถ้าคุณต้องมาเป็นที่ปรึกษาให้เขาอะ คุณต้อง ดึงตัวเองกลับมาว่าพลังวิเศษของคุณ พลังที่คุณมีอะ คุณจะต้องไม่จมกับสิ่งที่เขามาเล่าจนเกินไป สุขใครสุขมัน ทุกข์ใครทุกข์มันเช่นเดียวกัน คุณต้องเลือก ไม่ใช่ทุกคนที่จะต้องได้รับพลังงานของคุณ ไม่อย่างนั้นน่ะเท่ากับคุณไม่มีขอบเขต boundary ของคุณเองเลย เพราะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่คนอย่างคุณน่ะ เดอะแบกของบ้าน เดอะแบกของทุกสิ่งทุกอย่าง มักจะเป็นที่พึ่งพาอาศัยทางด้านอารมณ์กับคนอื่น มักจะมีคนมาปรึกษาคุณ มักจะมีคนนำเรื่องมาให้คุณแบบว่าช่วยฉันหน่อยสิ เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ให้คุณคอยแก้ปัญหา ให้คุณคอยแนะนำ แต่จะบอกไว้ว่าคุณต้องเลือกคนคุยด้วยนะคะ คุณจะไม่ใช่คนที่ต้องแบบรับผิดชอบพลังงานหรือชีวิตของทุกๆคน แต่ว่าให้กลับมาหาตัวของเราเอง คนแบบไหนที่สมควรที่จะได้รับคำปรึกษาจากเรา มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะสมควรได้รับพลังจากเรา เพราะไม่อย่างนั้นน่ะ พลังของเราและเวลาของเราอะมันจะหมดไปกับเรื่องราวของคนอื่นจนคุณน่ะลืมกลับมาสู่ตัวตนของคุณเองแล้ว คุณที่แบบเป็น The High Priestess น่ะคุณจะเหนื่อยทั้งๆที่คุณลึกลับคุณไม่สามารถบอกใครได้ อย่าลืมนะคะ พลังบริสุทธิ์พลังที่ดีๆของตัวเราอะค่ะ เราเลือกได้ เราไม่จำเป็นที่จะต้องรับผิดชอบสภาวะอารมณ์ของทุกคนที่เราพบเห็นนะคะ ให้กำลังใจสำหรับ เดอะแบก ด้วยเนาะ โอเค ไพ่ราชินีพระจันทร์ผ่านไปแล้วเนาะ แล้วไพ่ใบที่3รับรองว่าทุกคนจะต้องกรี๊ดแน่นอน กดกระดิ่งกิ๊งๆได้เลย อัศวินนะคะ มายื่นถ้วย มายื่นความรัก มายื่นโอกาสดีๆให้กับพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นเดอะแบกนะ ต่อไปคุณไม่ต้องแบกทุกสิ่งทุกอย่างอยู่โดดเดี่ยวอยู่เพียงลำพังแล้วอะ รับรองว่าไพ่ใบนี้เกิดขึ้นอะจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นโอกาสดีๆ งานดีๆ หรือแม้กระทั่งความรักดีๆ ใครรอความรักอยู่ยกมือขึ้นเลย มันจะมีอัศวินนะคะ ที่เขาขี่ม้าขาวนะคะ ตัวเนี้ยนะเขามาอย่างช้าๆ เขาไม่ได้มาอย่างเร่งเลย เขามาช้าๆ ช้าๆเลยได้พาเล่มงามเลยนะคะ ตัวเนี้ยบอกเลยว่าถ้ารอความรักจะมีคนจริงใจ จะมีคนดีมายื่นความรักให้นะ ถ้ารองานจะได้งาน มีผู้ชาย มีเจ้านายมายื่นตำแหน่งดีๆ มายื่นอำนาจดีๆ มายื่นโอกาสดีๆ ให้คุณได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆก็ได้ หรือแม้กระทั่งอาจจะปลายปีนี้ได้รับโบนัสงามๆค่ะ คอมมิชชั่นงามๆ หรือแม้กระทั่งได้ขึ้นเงินเดือน ได้ปรับตำแหน่งจากเจ้านายที่เป็นผู้ชายก็ได้นะคะ หัวหน้าที่เป็นผู้ชายอย่างเงี้ย ผู้มีอำนาจในการตัดสินใจอย่างเงี้ย เจ้าของกิจการก็ได้มายื่นให้คุณเลย มันเป็นโอกาสใหม่ๆ งานใหม่ๆ ความสำเร็จใหม่ๆ มันเป็นสิ่งดีๆ การสื่อสารที่ดีส่งมาให้คุณ ซึ่งเขาคนนี้ เธอคนนี้ หรือสิ่งนี้ เหตุการณ์นี้ๆจะทำให้คุณมีความสุข มีรอยยิ้ม จะทำให้คุณรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวอีกต่อไปอย่างแน่นอนค่ะ เพราะคุณน่ะเป็นเดอะแบกที่เป็นแบกดาบแห่งปัญญา เพราะคุณเก่งเกินกว่าใคร คุณไม่ใช่คนอ่อนแอ แต่ว่าคุณเป็นคนที่เก่งมากๆ ให้กำลังใจเดอะแบกทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แต่ถ้าชอบคลิปนี้ให้กดไลค์แล้วก็กดคอมเมนต์ว่าน้อมรับสิ่งดีๆแบบนี้ในช่วงปลายปีแบบนี้เลยนะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Lookwah Soul Reading ค่ะ บ๊ายบาย